สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์ที่สี่ กับครูวิจิตราในวิชาประวัติศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม พัฒนาการของมนุษย์ในดินแดนไทยนะคะ เรื่องเมืองและแคว้นโบราณในดินแดนไทย ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือประวัติศาสตร์เล่มสีฟ้าหน้า สามสิบเก้า ค่ะ สองจุดสอง เมืองและแคว้นโบราณในดินแดนไทย เมืองโบราณในดินแดนไทย เมืองโบราณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ เมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองจำปาสี เมืองเสมา และเมืองพิมาย เมืองโบราณทางภาคกลางได้แก่ เมืองนครชัยศรี เมืองอู่ทอง เมืองคูบัว เมืองละโว และเมืองศรีเทพ เมืองโบราณทางภาคเหนือ ได้แก่ เมืองหริภุญชัย เมืองเชียงแสน และเมืองเวียงท่ากาน เมืองโบราณทางภาคใต้ ได้แก่ เมืองเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองยะรัง จังหวัดปัตตานี เมืองนครศรีธรรมราช ทุ่งตึก จังหวัดพังงา และคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สองจุดสอง นะคะ แคว้นโบราณในดินแดนไทย หนึ่ง แคว้นทวารวดี ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะคะ เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองที่ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างทางด้านตะวันตก ได้แก่ เมืองอู่ทอง เมืองคูบัว เมืองนครชัยศรี และเมืองศรีเทพ หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญทางของแคว้นทวารวดี เช่น ธรรมจักรศิลากับกวางหมอบ พระพุทธรูป ในสมัยทราวทวารวดีนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา สอง แคว้นละโว ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองในบริเวณลุ่มน้ำลพบุรี ป่าสัก และบางปะกง โดยมีเมืองละโวเป็นศูนย์กลางของแคว้น หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นละโวนะคะ ได้แก่ พระปรางสามยอด เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ แสดงถึงความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ และพระพุทธศาสนา สาม แคว้นลังกาสุกะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ เกิดจากการรวมตัวในบริเวณลุ่มน้ำปัตตานี ครอบคลุมถึงพื้นที่ตอนล่างของอ่าวไทย โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ จังหวัดปัตตานีนะคะ หลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญของแคว้นลังกาสุกะ ได้แก่ เอกสารพื้นเมือง โบราณวัตถุ เทวรูป สถูปจำลอง เมืองโบราณบ้านจาเละ โบราณสถานเมืองยะรังที่พบในจังหวัดปัตตานี สี่ นะคะ แคว้นศรีวิชัย ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เกิดจากการรวมตัวของเมืองทางตอนใต้ มีอาณาจักรเขตครอบคลุมบริเวณทางตอนใต้ของไทย ไปจนถึง เกาะสุมาตรานะคะ แล้วก็เกาะชวา หลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญของแคว้นศรีวิชัยนะคะ อย่างเช่น พระบรมธาตุไชยา รูปหล่อสำริดพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรนะคะ เป็นต้น ห้า แคว้นตามพระลิงนะคะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ อยู่บริเวณฝั่งทะเลตะวันออก หรืออ่าวไทยนะคะ มีศูนย์กลางอยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นตามพระลิงนะคะ ได้แก่ พระบรมธาตุเจดีย์ หก นะคะ แคว้นโคตบูรณ์นะคะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า นะคะ เกิดจากการรวมตัวของเมืองบริเวณสองฝั่ง แม่น้ำโขงตอนกลางนะคะ ตั้งอยู่จังหวัดนครพนม หลักฐานทางโบราณคดีนะคะ ของแคว้นโคตบูรณ์นะคะ ที่สำคัญได้แก่ พระธาตุพนม เจ็ด แคว้นหริภุญชัย ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสาม นะคะ ถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองในลุ่มน้ำปิงตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณที่ตั้งของจังหวัดลำพูน เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาและศิลปะในดินแดนทางตอนเหนือนะคะ อย่างเช่น วัดพระธาตุหริภุญชัย วัดจามเทวีนะคะ หรือมีชื่อเรียกอีกอีกอย่างหนึ่งว่าวัด กู่กุดนะคะ เป็นต้น สรุปนะคะ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของแคว้นโบราณในดินแดนไทย เป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องมาเป็นเวลาช้านาน ก่อให้เกิดการผสมผสานและเปลี่ยนแปลง จนกลายเป็นพื้นฐานทางวัฒนธรรมไทยที่ควรศึกษาและเรียนรู้ ซึ่งทำให้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของเมืองและแคว้นโบราณต่างๆในดินแดนไทย รวมไปถึงหลักฐานที่สำคัญ แสดงถึงร่องรอยของอารยธรรมของไทยที่มีมาอยู่อย่างช้านาน หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ คำสั่ง จงนำตัวอักษรนะคะ ตั้งแต่ตัวกอไก่ถึงตัวยอหญิงนะคะ ที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทางด้านขวามือนะคะ มาเติมหน้าแคว้นและเมืองโบราณนะคะ ทางด้านซ้ายมือให้สัมพันธ์กัน นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่นะคะ ให้เรียบร้อยในการทำงานนะคะ ทำใส่ลงในใบงาน ครูขอจบเรื่องเมืองและแคว้นโบราณในดินแดนไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ